สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่งานประกวดโคพันเนื้อนะฮะที่ อำเภอห้วยแถลงจังหวัด นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองพี่น้องครับวันนี้นะฮะหลายๆคลิปต่อจากนี้ไปที่พี่น้องจะได้ชมนะครับก็ เป็นอีกหลายๆ ตัวอย่างหลายๆรูปแบบหลายๆหลากหลายความรู้นะฮะที่พี่น้องเองจะได้ความรู้จากพูดจาภาษาวัวในวันนี้นะฮะ พี่น้องเห็น คลิปนี้นะฮะไตเติ้ลขึ้นมาแสดงว่าทุกคลิปเนื้อหาที่พี่น้องจะได้ดูต่อไปก็คือเป็นงานโคราชทั้งหมดนะครับพี่น้องครับเอาละครับ ไปติดตามรายละเอียดกันครับ
ครั้งหนึ่งนะครับในการ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่จะเฟ้นหา
ครับผม
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรฮะ
ตำแหน่ง Reserve
ครับ ผมหมอเอ็มดีเจ
Grand
แลนครับ
Reserve Grand Champion
ครับผมมาจากไหน
ครับ
ประจำ
ครับผม
มาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
สนามห้วยแถลงครั้งที่หนึ่งในวันนี้ครับ
อ่าวันนี้เอาพ่อพันธุ์มาโชว์
ครับ
อันนี้คือเจ้า
แอมไพร์ครับ
เอาละครับเอาละครับ
เอ็มไพร์
ครับ
นะครับอันนี้เป็นใครมาจากไหนครับตัวนี้
ฮ่า
อ่า ตัวนี้จะเป็นแกรนด์แชมป์นำเข้ามาจากอเมริกาครับ
เอาใจช่วย
นำเข้าจากอเมริกาครับผม
เจ้าของวัวทุกท่านจริงๆครับ
อาอายุเขาเท่าไหร่แล้ว
คนที่เคยผ่าน
อายุหกปีครับ
หกปีแล้ว
จุดนี้มาแล้
ครับ
นะครับเข้ามานานหรือยังฮะตัวนี้
วจะรู้สึกนะครับว่าจะ
เข้ามาได้
ว่าเข้าใจอารมณ์ครับว่ามัน
สามปีแล้วครับ
ประมาณสาม
ครับ
มันลุ้นจริงๆ
ปีครับผม จุดเด่นของเขาคืออะไรตัวนี้
จุดเด่นคือเขาจะ
เอาครับมาแล้วก็มาแล้วมาแล้วครับ
smooth ครับ
อ่า
กล้ามเนื้อเยอะครับ
สุดท้ายครับ
อ่า
ครับแล้วก็
มาบุญยงหมายเลขสามสิบหนึ่งครับ
จะเป็นวัวโพโดยพันธุกรรมอะครับ
โอ้โห
อ๋อครับผม
สุดท้ายหวยออกที่น้องวาเลนไทน์ครับ
น้ำเชื้อ
จาก
มีจำหน่าย
น้ำเชื้อมีครับ มีจำหน่าย
เสียโป้บ้านบางแพ
ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นชุดสิบหลอดหกพันครับ
นะครับจังหวัดราชบุรีฝึกและส่งประกวด
สิบหลอดหกพัน
ครับถ้าเป็นโด
โดย
นะครับ
สโดสละแปดร้อยครับ
ทีแอนทีฟาร์ม
ถ้าเป็นโดสโดสละแปดร้อยนะฮะนี่คือพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์นำเข้า
ครับ ใช่ครับ
นะครับแบรนด์ พี ดับเบิลยู นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ดูหน้าตา รูปร่างนี่ใหญ่มากๆเลยพี่น้องเนี่ยฮะ
ครับส่วน ต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัล
น้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้
น้ำหนักน่าจะตันกว่าเพราะว่าไม่ได้ชั่งครับ
Reserve
อ๋อประมาณตันกว่าอายุหกปี
Grand Champion ให้กับ
ครับ
นะครับเนาะลูกเขาเป็นไงครับ
ผู้ชนะการประกวดในวันนี้ครับ
ลูกก็ให้ลูกเสมอครับกล้ามเนื้อเยอะเหมือนกัน
ในโอกาสนี้ครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ
คือนิ่งแล้วนะ
กระดูกใหญ่ครับ
ท่านกรรมการผู้ตัดสินมิสเตอร์เจบัตเลอร์
อ่าลูกใหญ่ลูกนิ่งแล้วนะครับกล้าม
ครับ
นะครับได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล
เนื้อ โอ้โหตัวนี้พี่น้องครับถ้าสนใจ
Reserve Grand Champion ให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ครับ
อยากจะ ได้น้ำเชื้อติดต่อไปที่เบอร์โทร
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรรมการผู้ตัดสินครับ
ติดต่อที่เพจดีจี Land เลยครับ ดี จี Land ครับ
โอเคเพจ ดี จี Land นะครับ
ครับแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้เลยครับ
อ่าศูนย์ แปด หนึ่งเก้า
ครับ
สอง แปด แล้วก็ แปด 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 แปดนะครับนี่ฮะพี่น้องดูใหญ่มากๆเลยตัวนี้นะฮะน้องๆช้างเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์พ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะฮะตัวนี้อายุ
ครับ
หก ปีนะครับวันนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้วโคตรหล่อเลยพี่น้องครับ เอ็มไพร์ นะครับ นี่ฮะดูครับใหญ่ยักษ์บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ วัวแดดร้อนนะครับพี่น้องอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับนี่ก็อีกพ่อพันธุ์อีกหนึ่งทางเลือกนะฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยากจะได้ไปพัฒนาวัวตัวเอง
ครับ ครับ
อยากจะได้ไปปรับปรุงสายพันธุกรรมเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับวัวของท่านในฟาร์ม
ครับ
เรียกใช้บริการตัวนี้ได้เลย
ครับ
ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะ
ฟาร์มอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ อำเภอคลองขลุงครับ
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรตามที่ผมบอกไปนะครับวันนี้เจ้าของไม่ได้มา
เจ้าของยังมาไม่ถึง
เจ้าของยังมาไม่ถึงนะครับวันนี้คุณหมออะไรนะ
หมอเอ็มครับ
หมอเอ็มประจำฟาร์มเนาะครับผมหรือติดต่อโดยตรงผ่านหมอเอ็มก็ได้ใช่ไหมเบอร์โทรติดต่ออะไรครับ
ครับ ครับ ศูนย์เก้าสี่ ครับแปดหกสามครับ
ครับ ครับ
หกหกสี่เก้า ครับ
อ่าโอเคเอาเข้าคอกได้เลยครับ
ครับ
ใหญ่มากพี่น้องตัวนี้นะฮะน้ำหนักตันกว่าเลยนะครับเนี่ยฮะ สุดยอดของความใหญ่อยู่ที่นี่เลยนะครับพัฒนาสายพันธุ์เอาไปสร้างกล้ามเนื้อให้วัวพี่น้องเองภายในฟาร์มเนี่ยได้นะครับเอาละครับ ก็สนใจยังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับผม